ข้อสอบ IJSO เคมีปี หกสิบสอง รอบที่ หนึ่ง ข้อที่ 36 จงหาผลรวมสัมประสิทธิ์จำนวนโมลของปฏิกิริยารีดอกซ์ต่อไปนี้ แล้วเขาก็ให้ปฏิกิริยารีดอกซ์มา ปฏิกิริยารีดอกซ์เนี่ย มันก็คือปฏิกิริยาที่มีการถ่ายโอนกิเล็ก อ่า ปฏิกิริยาที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอน ดังนั้นเวลาเราจะดุลมันเราก็ต้องหาดูว่าตัวไหนที่มีการให้อิเล็กตรอนและตัวไหนที่มีการรับอิเล็กตรอน โอเค ก็คือหาการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนั่นเอง ทีนี้ขั้นตอนของการดุลปฏิกิริยารีดอกซ์มันก็จะมีอยู่สองแบบเนาะ ปฏิกิริยาการดุลปฏิกิริยารีดอกซ์ก็จะมีการดุลแบบเลขออกซิเดชันกับการดุลแบบครึ่งปฏิกิริยา วันนี้เราจะดุลแบบเลขออกซิเดชัน ขั้นตอนการดุลแบบเลขออกซิเดชันก็จะเป็นว่าขั้นตอนที่หนึ่งก็คือหาตัวที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยน พอหาคู่ที่มันเลขออกซิเดชันเปลี่ยนคือมีคู่หนึ่งก็จะลดคู่หนึ่งก็จะเพิ่มใช่ไหม หลังจากนั้นก็ดุลอะตอม ดุลอะตอมธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชัน เฉพาะธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันนะ หลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นเราก็ดุลเลขออกซิเดชัน ก็คือให้การเปลี่ยนเลขออกซิเดชันเท่ากันก็คือออกซิเดชันเพิ่มเท่าออกซิเดชันลด ออกซิโนเพิ่มเท่ากับออกซิเดชันลด แล้วสุดท้ายค่อยดูดุลอะตอมอื่นๆ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มจากสมการของเขาก็คืออ่าไนตริก เดี๋ยวไม่เขียนสถานะเนาะ จะได้สมการสั้นหน่อย ไนตริกกลายไปเป็นไนโตรเจนมอนอกไซด์กับไอโอดีน แล้วก็น้ำ โอเค ทีนี้เวลาดุลว่าตัวไหนมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน ตัวที่เราจะจับสังเกตตัวแรกเลยก็คือตัวที่มันเป็นธาตุอิสระ เพราะว่าธาตุอิสระเนี่ยเลขออกซิเดชันจะเป็นศูนย์เนาะ ดังนั้นตัวนี้จะได้เลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ I ตัวนี้เลขออกซิเดชันเป็นลบหนึ่ง ได้หนึ่งคู่แหละ ได้หนึ่งคู่ก็คือเปลี่ยนจากลบหนึ่งไปเป็นศูนย์ แปลว่าตัวนี้มีการเพิ่มเลขออกซิเดชัน โอเค ทีนี้มาดูตัวที่สอง ก็จะเป็นพิจารณาตัวนี้ N เป็นบวกหนึ่ง O เป็นลบหก ดังนั้น N ตัวนี้เป็นบวกห้า ส่วนฝั่งนี้ เอ็น โอ เอ็น โอ ตัวนี้เป็นลบสอง ดังนั้นตัวนี้เป็นบวกสอง จากบวกสองกลายไปเป็น จากบวกห้ากลายไปเป็นบวกสอง ตัวนี้ก็คือลดลง ลดลง ดังนั้นทีนี้พอเราจับคู่ได้แล้วใช่ไหม เราก็มาดู หาเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนได้แล้ว หลังจากนั้นก็ดุลอะตอมของธาตุที่เปลี่ยน ออกซิเดชันก็จะได้ว่า N ทั้งสองข้างเนี่ยมันหนึ่งตัวเท่ากันไม่ต้องดุล แต่ I ตัวเนี้ยต้องดุลเป็น ไอ สอง กลายไปเป็น เอ็น โอ บวก ไอ สอง บวกน้ำ ทีนี้หาเลขออกซิเดชันรวมที่เปลี่ยนเนาะ เลขออกซิเดชันรวมที่เปลี่ยนตัวเนี้ยเดิมเป็นลบหนึ่งตัวนี้ก็เป็นลบสอง ตัวนี้ยังเป็นศูนย์ แปลว่าเลขออกซิเดชันรวมที่เปลี่ยนก็คือเพิ่มขึ้นมาสอง ส่วน N N ตัวเนี้ยจากบวกห้ากลายมาเป็นบวกสอง แปลว่ามันลบสาม ก็คือทำให้เลขออกซิเดชันเพิ่มเท่าเลขออกซิเดชันลด ก็แปลว่า หาคอรนอหรือคูณไขว้ไปเลยก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้คูณสอง ตัวนี้คูณสาม สมการที่ได้ก็จะเป็น สอง เอช เอ็น โอ สาม บวก หก เอช ไอ ก็คือคูณคูณสามเข้าไป สามเจอสองก็เป็นหก เอช ไอ กลายไปเป็น สอง เอ็น โอ บวก สาม ไอ สอง บวก เอช ทู โอ ทีนี้ดูอะตอมอื่น ดูอะตอมอื่น ก็จะได้ว่าอ่ะตอนเนี้ยเรามีไนโตรเจนนี่สองไนโตรเจนสอง I หก I หก ตอนนี้ก็เหลือ O กับ H ถูกปะเราก็ดุล ออกซิเจนก่อนก็ได้ ดุลออกซิเจนก่อน ก็คือเป็น O ตัวนี้เป็น หก หกเนาะ O ตัวนี้เป็นหก สอง ตัวนี้ก็ O เป็นสอง O เป็นสองบวกอะไรถึงจะได้หก เราก็ต้องเติมสี่ลงไป เติมสี่ลงไป คราวนี้ไฮโดรเจนขวามือเป็นสี่คูณสองเป็นแปด ฝั่งนี้หกบวกสองเป็นแปด ก็คือสมการดุลแล้ว เราก็จะได้ว่า หน้า H เนี่ยก็คือสอง หน้า เอช ไอ ก็คือหก หน้า เอ็น โอ ก็คือสอง หน้า I สาม หน้าน้ำเป็นสี่ หาผลรวมมวลของสัมประสิทธิ์ก็คือเป็น สองบวกหกบวกสองบวกสามบวกสี่เท่ากับ สิบเจ็ด คำตอบก็คือตอบข้อ D dog นั่นเอง